สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาเติมสต็อกรถอีกแล้วนะครับผมสำหรับรีโว่สี่ประตูนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมรถนะครับผมรถเพิ่งซื้อเข้ามาบอกไว้ก่อนว่าผมเก็บงานให้ใหม่ทุกคันนะครับผมใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมแล้วที่สำคัญนะผมมีสี่ประตูดีแม็กเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด ราคาโคตรเล้าใจนะผมเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองใครเร็วใครได้นะผมสำหรับสี่ประตูมีมาไม่เยอะนะผมประมาณสี่สิบคันนะอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้นะผมอ่าอย่าไปชมกันบ้างกันดีกว่าว่าจะมีคันไหนบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Okay, let's go.